นะฮะคันนี้ที่มาจากสิงห์บุรีนะครับ นี่ยกเครื่องลงแล้วนะ ยกเครื่องลงมาแล้ว มาดู ความเสียหายนะครับ ออก นี่ลูกสูบนะลูกสูบเป็นรอย อาการเสียงดังนะครับเนี่ย ดูนะลูกไหม้เลยนะลูกละลายด้วยนะครับน่าจะหัวฉีดน่าจะเคยมีปัญหานะนี่ ดูลูกละลายแหว่งไปเลยครับ แล้วก็ ออกนี่ฮะ ออกเป็นรอยสูบ2นะครับ สูบเหลือไม่เป็นไรแล้ว อันนี้คือซ่อมคือจะตีปอกหนึ่งนะ เดี๋ยวหาลูกมือสองใส่เอา เพราะถ้าของใหม่มันจะมาเป็นชุดนะ4 ลูก ประมาณนี้นะครับ เพลาข้อเหวี่ยงใช้ได้นะครับ แล้วก็ฝาตัวนี้ลูกค้าไปทำมาแล้วน่าจะเป็นตัว150นะ อาจจะต้องเปลี่ยน140ใส่นะเวลาใส่ลูกรอกตัวตั้งนะครับ ใช้ไม่ได้ครับลูกรอกตัวตั้ง โอเคครับ เดี๋ยวมารอดูชมต่อไปนะตอนหลังที่เราทำการยกเครื่องประกอบขึ้นไปเสร็จแล้วนะมาดูอีกทีครับ